สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนแดนดอกคูณครับผม ผ่านมาบ้านกุดนางทุยมา บ้านพ่อองอาจครับมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อองอาจแสนประถม มือแอคอร์เดี้ยน อยู่เฮียนนี่ดอกได้ยินเสียงป๊อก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 อยู่ ผมพุ่นบริเวณเฮียนเพิ่น พ่อใหญ่อ้วนก็มาหลายเที่ยแล้วล่ะครับผม หลายเที่ยแล้วบ้าน บรรยากาศร่มรื่นครับย่างเข้าไปถามข่าวกัน นั่นนั่งอยู่พอดีครับผมพ่อใหญ่องอาจ พ่อองอาจแสนประถม บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามหมู่เก้า
เจ็ดหก
เจ็ดสิบ
หกโอ้ยหกสามหกเก้า
หก หกหกสิบสามครับผมพ่อสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ อยู่บ้านพอดี
ว้าย นั่นไผนอนนี่เป็นพ่อใหญ่อ้วน
พระ ครับผมพ่อพ่อใหญ่อ้วนแดนดอกคูณครับมื้อนี้
ดอกคุ้นตัวนี่แหม่ตัว
ครับ ผ่านมาพอดีผ่านมาบ้านพ่อก็เลย แวะมายามถามข่าวครับพ่อ
ครับผมพอดีละกำลังที่สิเช็คเพ่งเช็คหยังอยู่
โอ้ครับผมกำลัง
ชีวิตนี้มีแนวไหนแน่นอ
เอาหาเก้าอี้มานั่งก่อนพ่อ
เออเอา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 
โอ้ อีแม่อยู่บ่ล่ะครับพ่อนี่อีแม่อยู่นำบ่
บ่แม่นอยู่อยู่ติเราอยู่หลังบ้านตัว
โอ้อยู่หลังบ้านคือเก่าหม่องหม่องเก่าเราเหรอติ
คุณยาย
ครับผมบ่ยากดอกบ่ยากดอกให้แม่เราเฮ็ดเวียกเราโลดครับผม
โอ้วางสั่นสิมาเยี่ยมตั้งใจมาเยี่ยมเนาะ
ครับ ครับกินข้าวเที่ยงไปแล้วพ่อ
กะบ่ทันกินดอกครับเดี๋ยวนี้มันก็บ่ทันได้อันนี้ปานใดของกสิว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าเพล
เพี้ยนครับผม
ขาโมงเช้า
อืม
ครับผม
ครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศบ้าน
เออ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 นี่ละบ้านก็ได้
คุณพ่อเราพุ่น ครับ
ที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามหลายๆคนก็มานี่ละ อืม
กว้างขวางครับผมร่มรื่นครับผมมีต้นมะขามต้นมะขามต้นนี้อายุสิบ
ห่วยว่ามันสิ หลายร้อยสองร้อยกว่าปีหรือร้อยกว่าปีเนี่ย
ครับต้นขามต้นนี้ที่
ครับ
ร่มรื่นเนาะครับเนาะคุณ นี่เรามองที่พ่อใหญ่อ้วน กับทีมงานหลายๆทีมมามาถ่ายคลิปมาถ่ายหยังก็สิอยู่ บริเวณตรงนี้ของพ่อแล้วครับผมนี่ เก้าอี้ตัวนี้นี่รับแขกมาหลายเด้อนี่ เอาก็ยังลงส่งเฮๆลงแม่นบ่นั่นมันหลุดลงติพ่อ
ตัวไหน
เก้าเก้าอี้เฮานี่แหมอันอันนั้นเฮา
เออมันมันสำรวจ
ครับ ผมครับร่มรื่นครับร่มรื่น เป็นหลังบ้านก็สุดยอดพุ่นลงไปอีกบ่แม่น น้อยๆครับผมนี่ อยู่ตาม ช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษา
เขาพรรษา
ก็ก็ก็สิอยู่บ้านเนาะครับส่วนช่วงออกพรรษานี่ก็งานก็พอได้แม่นบ่พ่อ
อยู่กับไอ้บางคนเพิ่นก็มาให้ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังของวิดีโอ
อืม
อาจารย์ผู้น้อยแน่
เฮ็ดผู้น้อยแหน่หม้องที่ผมได้ไปอาศัยเพิ่น
แล้วก็เออ ครับผมแล้วก็คุณ ยศ ทรัพย์เจริญหรือหยังก่อน ผู้หนึ่ง
โอ้ยศยศอ่ายศภูเขียวเจ้าของโรงงานน้ำดื่มทิพย์เจริญ
เออ เออทิพย์เจริญเนาะ
ครับผมครับ
เพิ่นก็มาแวะมาถ่ายมา เอาไปอยู่ ช่วงนี้เขาพรรษาก็มีงานบางครั้งก็ งานบ่บ่หลายคือออกพรรษาดอก
ครับ แต่ก็ มีเรื่อยๆเพราะว่า เว้าเรื่องมือแอคอร์เดี้ยนนี่ซั่นเว้าเรื่อง ความสามารถนี่ผมก็ว่ามันนี่แหละครับหม้องหม้องนี่แหละสุดยอดหม้องหนึ่งของของภาคอีสาน
อืม
ฉันว่าของประเทศไทยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับถือว่าเป็นปูชนียบุคคลอีกท่านหนึ่งครับผมที่สืบทอดตำนานแอคคอร์เดียนมาครับมื้อนี้บ่ได้ออกไปไสติครับพ่อ
มื้อนี้บ่ทันได้ไปไส
คือแต่งตัวหล่อแท้มาแต่ไสนี่
คืออาจสิอ่ามีคนมาเยี่ยมอยู่ก็เลยนั่งท่าอยู่นี่ล่ะ
โอ้โหแต่แต่ส่วนมากนี่ก็คันเว้าสมัยเป็นเส้นสมัยว่าเว้าผู้สาวก็หัวกันได้บ่แห้งนะพ่อเนาะ
ครับผมคือว่า
<laughs>
ก็ดีใจหลายครับที่ทำให้คนรู้จักสังวาทั่วประเทศไทยล่ะครับช่วงนี้
ครับ
ของของชิปครูน้อยแอคคอร์เดียนตัวนี้ก็
อืมครับ
ผมก็เล่นตามเล่นได้นี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็ชมมากก็ถือว่ามีความสุขที่สุดในชีวิต
ครับ
ครับเพราะว่าท่านพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังอยู่ขณะนี้คันเป็นอยากเว้านำผมหรืออยากให้ผมไปซอยงานบุญงานบวชงานต่างๆนี่ก็โทรมาหาผมได้เด้อครับเด้อแล้วก็เลือก
เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดสามหกหกห้า
ครับศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดสามหกหกห้า
เอออันนี้คือ
จำได้ดีขนาด
คือการไปเล่นรำวงย้อนยุคหรือสิไปอวยพรในงานบุญงานบวชนี่เหมาะที่สุดเลยครับยุคนี้
ครับ
เพราะว่าผมก็ไปตามได้นี่แหละสมัยหนึ่งก็ดังที่สุดคือสมัยคุณพ่อสงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์พาไปล่ำทำนองขอนแก่นสมัยว่าท่านมีตู้ลำโพงโอ้ดังแห้งเดี๋ยวนี้มันก็เลยเป็นบ่คือเก่าปานใดดังแห้งกว่าเก่าบาดเพราะว่าสมัยมีโทรศัพท์
ดังแฮงกว่าเก่าเพราะว่าลำโพงเปิด เพราะว่าเราดังไปทางโซเชียลบัดนี้
เออบาด
แฟนคลับเราก็หลาย
แต่กี้มีแต่กล้องขาวดำ
ครับ
โทรทัศน์ก็ขาวดำอันใดก็ขาวดำ
ครับ
เฮ็ดอยู่หยังอยู่ไสคนก็บ่ใครรู้จักแต่ว่าดังอีหลีคือนำไอ้สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยที่ส่งเสริมหมอลำ
อืม
ระยะทุ่มครึ่งฮอดสองทุ่มเท่านั้นล่ะคนรู้จักตรงนั้นแต่ว่าคัน
ครับ มื้อนี้ มื้อนี้อั่นพ่อใหญ่อ้วนมามื้อนี้ก็สิมาขอร้องเพลงนำอีพ่อเลานี่ล่ะมาร้องเพลงแต่ว่าช่วงแรกนี่ให้บรรเลงก่อนจักเพลงเอาเพลงบรรเลงจักเพลงพ่อเอาเพลงใดพ่อ
เอา เออเอา เอาเพลงใดดีเลยที่เขาชอบที่สุดเนาะ
ครับเอา
เพลงคนที่อย่างไร
เอาเพลงเก่าๆพู้นล่ะครับผมของอิหยังก็ว่ามาครับบรรเลงลายบรรเลงจักเพลงหนึ่งก่อนให้จักหน่อยพ่อใหญ่อ้วนก็สิขอมาฮอดแล้วก็สิขอแก้มนำพ่อเลาจักหน่อย
เออ
เอาช่วงนี้เอาบรรเลงจักเพลงก่อนครับพ่อ
เออเอาเอาใจนั่งเหมือนทางรถก็ได้เนาะ
ครับผม โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับอันนี้คือเพลงเพลงดังยุค ห้าหกสิบปีมาแล้ว
ใจนางดังทั้งรถนี่ของไผครับพ่อ
ของคุณพ่อชัยชนะบุญยโชติ
โอ้ชัยชนะบุญญโชติ
ครับผม
ผมเกิดมาแล้วก็จะว่าเราเฒ่าไปยังเราตอนผมเกิด
ครับเดี๋ยวนี้เราก็ยัง ไปออกงานได้อยู่
อืมครับผมครับถือว่าสุดยอดปรมาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับ ครับผม
ครับนี่แหละสุขภาพแข็งแรงคือจังพ่อองอาจนี่แหละเอ้าช่วงแรกเบรกแรกครับผมขอบคุณพ่อหลายๆจักหน่อยก็สิขอเกี่ยมน้ำจักหน่อยครับขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับผม
ขอบพระคุณ ครับขอบคุณครับสวัสดี